อ่าวันนี้เป็นอะไรกันดูทำหน้าเขาสิ
อืมทีวีอะค่ะมันเสียกำลังนั่งดูละครฉากดราม่าอยู่เลยอะแล้วมันดูไม่ได้อะ
ลองจูนคลื่นสัญญาณดิจิตอลทีวีใหม่แล้วหรือยัง
จูนตอนซื้อเครื่องมาใหม่แล้วรอบนึงอะต้องจูนใหม่อีกรอบเหรอ
ใช่แล้วครับ เพราะตั้งแต่เดือนกันยายนถึงธันวาคมนี้ จะมีการปรับเปลี่ยนคลื่นความถี่ดิจิตอลทีวีใหม่เป็นรายพื้นที่ ซึ่งอาจทำให้ผู้ชมไม่สามารถรับชมช่องรายการดิจิตอลทีวีได้ในช่วงวันและเวลาที่ดำเนินการปรับเปลี่ยน โดย ภาคใต้เริ่มเดือนกันยายนที่ผ่านมา กรุงเทพมหานคร ปริมณฑลและใกล้เคียง เริ่มวันที่ ห้า ตุลาคม ภาคเหนือเพิ่งเริ่มไปเมื่อต้นเดือนตุลาคมนี้ ภาคตะวันออกเฉียงเหนือเริ่มตั้งแต่เดือนพฤศจิกายน และภาคกลางเริ่มตั้งแต่เดือนธันวาคม สองพันห้าร้อยหกสิบสาม
แล้วจะทำยังไงอะคะถึงจะกลับมาดูได้เหมือนเดิม
หากวันไหนช่องรายการดิจิตอลทีวีที่คุณรับชมอยู่หายไปก็ไม่ต้องตกใจ เพียงทำการปรับจูนกล่องรับสัญญาณดิจิตอลหรือเครื่องโทรทัศน์ที่รับสัญญาณดิจิตอลได้ในตัว ที่คุณใช้อยู่ใหม่อีกครั้ง แค่นี้ช่องต่างๆก็กลับมาให้ดูใหม่ได้แล้ว โดยพื้นที่ต่างจังหวัดสามารถปรับจูนสัญญาณได้ตั้งแต่เวลา สิบเจ็ดนาฬิกา ในกรุงเทพมหานคร ปริมณฑลและใกล้เคียง ปรับจูนสัญญาณได้ตั้งแต่ หกนาฬิกาเป็นต้นไป
จูนเองได้ง่ายๆจริงๆด้วยค่ะแค่สี่ขั้นตอนหลักคือข้อหนึ่งกดเมนูบนรีโมท ข้อสองเลือกคำว่าตั้งค่าหรือติดตั้งข้อสามเลือกคำว่าค้นหาอัตโนมัติข้อสี่เลือกคำว่าโอเคเมื่อค้นหาสัญญาณเสร็จก็จะสามารถกลับมารับชมได้เหมือนเดิมทันที
ใช่แล้วครับ การปรับจูนสัญญาณดิจิตอลสามารถทำได้ง่ายๆด้วยตัวเอง โดยไม่เสียค่าใช้จ่ายใดๆ อย่างไรก็ตาม อย่าลืมตรวจสอบก่อนว่าที่บ้านรับสัญญาณดิจิตอลทีวีที่ใช้เสาก้างปลาหรือหนวดกุ้งในการรับสัญญาณไม่ได้ใช้จานรับสัญญาณสีต่างๆ หรือดูทีวีผ่านระบบอินเทอร์เน็ตนะครับ เพราะจะเป็นคนละระบบกันเลย
กลับมาครบจบที่จูนอย่าลืมจูนกันนะคะ
สามารถสอบถามหรือค้นหาข้อมูลเพิ่มเติมที่กสทช เว็บไซต์ เจ็ดร้อย ดอท เอ็น บี ที ซี ดอท จี โอ ดอท ที เอช โทร ศูนย์ สอง ศูนย์ เจ็ด ศูนย์ ศูนย์ เจ็ด ศูนย์ ศูนย์